ผมไก่ก็ยิ่งเทพได้นะครับวันนี้วันพุธนะครับวันที่สองของเดือนกุมภาพันธ์นะครับก่อนอื่นผมก็ขอสวัสดีนะครับ f c นะครับผู้ติดตามนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็ผู้ที่รับชมทางช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับที่เม้นอย่างสุภาพนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงนะครับวีโก้นะครับวีโก้แชมป์นะครับ 2,500cc นะครับเครื่องยนต์120แรงม้านะครับวีโก้คันนี้นะครับใช้งานมาได้8ปีนะครับวีโก้นะครับสภาพของรถ8ปีนะครับให้รักวีโก้นะครับ แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับแบตนะครับแบตใช้มาสี่จะเข้า4ปีแล้วนะครับแบตลูกนี้นะครับมาดูแบตนะครับมันสตาร์ทอืดนนะครับมาดูนะครับเนี่ยแบตครับดูชัชันนะครับใช้มาจะครบ4ปีแล้วนะครับครบ4ปีวันที่6เดือนกุมภาพันธ์โอ ปี2563นาะครับอันนี้มันมันมันเริ่มเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนครั้งแรกนะครับวันที่6 2สองกุมภาพันธ์ปี61นะครับอีกประมาณ4วันนี้ก็จะครบแบตบลูกนี้ก็จะครบ4ปีนะครับ4ปีนะครับครบ4ปีนะครับ ก็คือผมจะเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนก่อน4วันนะครับอันนี้ร่วมๆก็4ี่ปีนะครับแบตลูกนี้ครับเป็นแบบนะครับอันนี้รักษาดูแลมาได้แค่4ี่ปีนะครับแต่เริ่มรู้สึกว่าอืดแล้วครับอืดมาเรื่อยๆนั่นแหละครับเริ่มมีปัญหานั่นแหละครับสตาร์ทตอนเช้าเริ่มอืดนะครับอืดบีโก้นะครับ ปีนะครับรถ8ปีนะครับปัญหาที่พบเจอนะครับปัญหาที่พบเจอผมก็ยังไม่ได้พบเจอปัญหานะครับเครื่องยนต์นี้ก็ปกตินะครับปกติเครื่องยนต์เครื่องยนต์ไม่ได้ซ่อมนะครับ <pied> เครื่องยนต์ไม่มีซ่อมไม่มีเตียนไม่ไม่มีอะไรนะครับแต่จะครบแสนห้าแล้วนะครับรถวีโก้คันนี้นะครับมันดูเข็มไม้นะครับไม้นะครับไม้ที่วิ่งได้นะครับ แล้วก็ดูแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับอันนี้เปิดลองลองสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะอืดไหมครับแต่ตอนเช้าน่ะอืดน,นะครับสตาร์ตตอนเช้าจะอืดเพราะว่าแบตมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วครับมันมันอืดครับถ้ารถที่วิ่งแล้วมาสตาร์ทนี่ก็คือ ระบบการสตาร์ทมันก็ปก,ปกติทุกอย่างนะครับแต่ตอนเช้าให้นั้นหรือจอดไว้ไว้นานๆหรือข้ามคืนอะไรประมาณนี้สตาร์ทแล้วมันจะอืดแล้วติดยากครับน่าจะเกิดจากการแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมสภาพแล้วครับลองสตาร์ทดูนะครับอันนี้ได้นะครับสตาร์ทีกครับหัวเผาดับครับแล้วก็สตาร์ท ได้ครับไม้ไมของวีโกคันนี้นะครับวิน,นะครับหนึ่งแสนสี่มื่นสามพันเจ็ดร้อยสาสิบกิโลนะครับที่วิ่งนะครับแสนห้านี้ก็ได้เปลี่ยนสายพันธ์ไทมิ่งแล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับไม่เคยมีปัญหาไม่เคยงองแงนะครับเปลี่ยนแต่แบตเตอรี่คับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับแล้วก็ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนไปตอนประมาณ4ี่หมื่นกิโลนะครับน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็น้ำมันเกียร์ยังไม่เปลี่ยนนะครับของเลวหม้อน้ําก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับพวกของเลวทุกอย่างยังไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเฉพาะน้ํามันเฟืองท้ายนะครับ4ี่หมื่นกิโลนะครับแค่นั้นเองครับรถใช้งาน8ปีนะครับถือว่าไม่จุกจิกนะครับไม่จุกจิกแล้วก็ทนนะครับในในความชื่อเห็นของผมก็คือว่า มีความคงทนพอสมควรนะครับไม่มีจุดไหนที่ทําให้งองไม่มีจุดไหนที่รบกวนหรือทําให้เรารู้สึกว่าแย่นะครับก็คือว่าทุกอย่างนะครับถือว่าดีนะครับทนนะครับใช้งานมาแปดปีนะครับรถแปดปีวิ่งแสนสี่นะครับวิ่งเยอะหรือวิ่งน้อยนี่แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่ารถแปดปีวิ่งแสนสี่นี้วิ่งได้เยอะขนาดไหนหรือว่าวิ่ง วิ่งน้อยหรือว่าไม่น้อยครับแล้วรอบเปลี่ยนน้ามันเครื่องนะครับรอบเปลี่ยนเปลี่ยนน้ามันเครื่องก็คือนี 1, ่ครับรอบเปลี่ยนน้ามันเครื่องนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยกิโลนะครับใกล้ครบแล้วนะครับเนี่ยใกล้ครบรับขาดอีกขาดอีกไม่เท่าไหร่นะครับประมาณเดือนหน้านี้ก็น่าจะเปลี่ยนน้ามันเครื่องครับเดือนหน้าครับเปลี่ยนน้ามันเครื่องอยู่ประมาณ พันสี่ร้อยบาทนะครับระบบอื่นก็ปกตินะครับอันนี้ปกติแอร์น้ำยาแอร์ก็หมดแล้วครับน้ำยาแอร์สังเกตได้จากฟองอากาศนะครับอันนี้ต้องต้องเติมน้ำยาแอร์นะครับลองเปิดแอร์ก่อนนะครับเปิดแอร์ครับอันนี้ต้องมาดูน้ำยาแอร์อีกครับดูครับ แต่แอร์ก็ยังเย็นอยู่นะครับเพราะว่ามันมันขึ้นฟองมากครับมามาชนน้ำยาแอร์ครับน่าจะหมดแล้วครับมันมันขึ้นฟองแบบนี้เลยนะครับน้ำยาแอร์นี้หมดแล้วแหละครับต้องหาร้านเติมน้ำยาแอร์นี่ครับนี่เลยครับแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับก็ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับรถ8ปีนะครับรถ8ปีนะครับปัญหาพบเจอก็ยังไม่ไม่มีข้อข้อบอกพร่องนะครับยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะครับรถ8ปีนะครับปกติทุกอย่างนะครับของเหลวหมอ้อน้ํานี้ก็ปกตินะครับรถคันนี้นะหมอ้อน้ํา ก้น้ำไม่เคยเปลี่ยนนะครับน้ำมันเบรกก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับน้ำมันเบรกก็ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันพาวเวอร์ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับที่เปลี่ยนไปก็ชุดนี้ครับกองนะครับกองดักน้าเนี <realised> ่ยกองน้ํามันดีเซลครับเนี่ยกองน้ํามันดีเซลครับที่เปลี่ยนไปตวเนี้เปลี่ยนจากศูนย์ครับกองน้ามันดีเซลมันมันขึ้นเตือนอยู่หน้าหน้าเรียนไม่นะครับหน้าจอนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนครับ ยางยางลถยางลถนะครับยางลถก็หมดแล้วแหละครับย,าง,ยางลถมาดูยางสรชันนะครับยางพวงมาลัยไม่ดึงนะครับปล่อยมือได้สบายนะครับคันนี้ครับรถคันนี้ไม่มีดึงซ้ายนะครับไม่มีดึงซ้ายดึงขวานะครับสามารถปล่อยมือได้ปกตินะครับรถคันนี้ มาดูยางนะครับว่าหมดสภาพผมว่าจะใช้อีกประมาณหนึ่งปีนะครับยางนี้ก็ก็จะเปลี่ยนแล้วครับอันนี้ยางนะครับมาดูสภาพยางรถนะครับอันนี้ก็พอวิ่งได้นะครับแต่จะใช้วิ่งความเร็วสูงๆก็เสี่ยงอยู่นะครับอันนี้ยางปกตินะครับท่านผู้ชมว่าปกติไหมครับกินกินไหมครับกินกินนอกกินในนะครับ หรือกินางไหมครับอันนี้ผมว่ายางปกตินะครับไม่เคยกับยางนะครับสี่ปีไม่เคยกับยางนะครับอันนี้เม่นี้ยางครับอันนี้ยางฝั่งฝั่งล้อล้อซ้ายนะครับมาฝั่งล้อขวาครับคนขับฝั่งล้อขวานะครับยางครับฝั่งล้อขวาครับปกตินะครับอันนี้ปกติผมว่าปกตินะไม่ดีผมเติมลมสามสิบห้านะครับ ว่าจะใช้อีกประมาณสัก1ปีนะครับเรื่องยางพอวันนี้ยางนี้เปลี่ยน,เป,ยนเปลี่ยนแพงนะครับเสร็จละห้าพันสบาทนะครับอันนี้ก็ยางหลังนะครับมาดูยางหลังครับนี่ยางหลังครับก็น่าจะป,ปกติเหมือนกันกับยางหน้านะครับ ผมใช้ยางวิโตนะครับเส้นละห้าพันถือว่าแพงมากนะครับแต่ว่ามันก็คุ้มค่านะครับใช้มา4ปีแล้วครับยาง,ยางอันนี้ว่าจะไปเปลี่ยนแบบนะครับที่รีวิวให้ดูนี้ก็คือว่าวีก้แชมป์นี้เขาทำมาแบบทนทานมากเลยนะครับไม่เคยมีปัญหาองอแงนะครับไม่เคยซ่อมอะไรเลยนะครับเกียร์ก็ปกติ อะไรปกติทุกอย่างครับใครที่ใช้รถรุ่นไหนครับถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแต่วิกโก้แชมป์ของผมนะครับรถ8ปีนะครับไม่เคยมีปัญหานะครับวิ่ง180 1 0 0 185นี้ได้สบายนะครับ180 185 190เก็เคยได้นะครับเคยวิ่งตามรีโว่นะครับ190อยู่นะครับ แต่รีโวนี้เขาวิ่งจวดเขาวิ่งแบบไหลดีมากเลยครับยอมรับนะครับรีโวครับ190ตอนนั้นผมตามอยู่ประมาณ1 8 5 1 9 0นะครับแต่แต่ต้องใช้ระยะทางยาวๆเลยนะครับแบบวิ่งยาวๆเลยครับกดกันยาวๆแช่ยาวๆเลยครับตอนนั้นตามถึงทันรีโวนะครับถ้าพูดกาันวิ่งนะครับแต่วิ่งระยะสั้นๆแบบนี้ก็อยู่ได้ได้ประมาณอยู่ประมาณ180 ร้อยแปดสิบเอ็ดร้อยแปดสิบสองไปนะครับประมาณนีพรรถแค่ร้อยร้อยยี่สิบแรงม้านะครับมาดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับไม่มีน้ํามันรอดรั่วซึมนะครับปกติปัญหาไม่มีพบเจอนะครับพบเจอปัญหาไม่มีนะครับ ันนี้เสียงเครื่องยนต์ดังมากหรือดังน้อยหรือเสียงแบบไหนขอแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างนะครับหรือท่านมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อจะได้รับรู้ปัญหาลและแก้ไขต่อไปนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับบอกผมก็ขอจบคิดไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมปเปลี่ยนแบตมาแล้วมาให้ านผู้ชมรับทราบต่อไปนะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เอามารีวิวต่อไปนะครับเียนแบบนะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ผู้รับชมนะครับขอจบไปขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ